วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ เรสคาร์ ออโต้ ช็อป นะครับ สาขาราชพฤกษ์นะ ได้รถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็น Honda Civic FD นะ ใครหา FD อยู่นะครับ บอกเลยนะว่าคันนี้ของท่วมเลยนะครับ คันนี้ปี 2007 นะ ชุดแต่ง Type R นะ ครบเลยกันชนหน้าฝากระโปรงเป็น Mugen นะครับ ล้อขอบ 17 RE 30 เบรก Brembo โช้คตัดนะ ครบ สีสวยกิฟ วิงหลัง Mugen กันชนหลังครบๆนะครับ ปลายท่อไทเทเนียม ได้ล้อได้เบรกได้โช้คก็คุ้มแล้วนะ ดูภายในนะครับ เบาะ FD2 แท้ พวงมาลัย Mugen นะครับ จอ Android ครบๆเลย แล้วก็พวกเนี่ย ตัวครอบสวิตช์แล้วก็ เก๊ะกลางเนี่ยคาร์บอนนะครับ หล่อเลยคันนี้จริงๆทรงดีมาก ขับดีด้วยนะ อ่ะ มาที่เครื่องยนต์ คันนี้เครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ R18 เกียร์ออโต้นะ VTEC นะครับ มีกรองแต่งให้นะ เครื่องเกียร์แอร์จบนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดเอาไปแล้วๆนะครับ 235,000 บาทเท่านั้นนะ กับ FB นะ FD นะหล่อๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจมาได้เลย เรสคาร์ ออโต้ ช็อป นะครับ สาขาราชพฤกษ์นะ เบอร์เดิม 086 972 086 นะครับ 235,000 บาทเท่านั้น หรือใครมีแบบนี้อยากขายนะครับ ทักมาหาผมได้นะ ผมรับซื้อนะครับ จบสดให้ถึงหน้าบ้าน